นั่งยองยออยู่บนตอข้างฮั้วคันนา ศอกค้างเข่ามือคีบกอกยา นั่นคือท่าประจำของพ่อ เครื่องแบบชาวนา เสื้อเปื้อนตมกางเกงมอซอ แต่ห่อหุ้มหัวใจพ่อ ให้อุ่นพอและท้อบ่เป็น ทุกข์บ่เว้น เหนื่อยบ่เป็น ยากเข็ญบ่กลัว แบกทุนต่ำ ทำเพื่อครอบครัว ความจนทั่วหอบหัวใจเซ็น บ่มีปริญญา แต่สอนวิชาฝ่าความลำเค็ญ บ่เขียนให้อ่านแต่ทำให้เห็น ฝึกลูกเป็นคนจริงพอ